เศร้าโศกโศกา น้ำตาตก
อีหลา
จ้า
อีพ่อสิบ่ทันเฒ่าดอก พ่อที่สต็อปหนานี่ไว้ รู้ว่าเอาไว้เห็นหยัง
เอาไว้เฮ็ดหยังจ้ะ
เอาไว้ทะเลนเดอะมิวสิคัลกับลูกสาวสะกอนจังสิเฒ่า ต้องได้เป็นครูลู่ให้ลูกสาวเป็นนางอวดจักเทียนหนึ่งก่อนสิให้ผู้อื่นมาเป็นครูลู่แทน
ถ้าพ่อเฒ่านะ
ต้องเฝ้าใหญ่ เฝ้าใหญ่แต่ของต้องเฝ้าสูงก็จะ
ถ้าพ่อเฒ่าเด้
พ่อเฒ่าพ่อก็สิไปเอาลวดสลิงดึงนา
โอ้ย
จ้องขึ้นให้มัน อยู่สต็อปไว้ อยากเบิ่งว่าอาอายสักว่าพ่อเล่นกับพ่อมันสิเบิ่ง inner ลูกว่าลูกสิเล่นได้ซ้ำใดน่ะนะ สิเล่นได้บ่
เล่นได้จ้ะ
แม่นบ่
ล่าสุดไปท่องเศร้าโซโซกาน้ำตาตก
ได้ละไปน้อยๆน้อยๆน้อยๆนะ
น้ำจิ้มวะพ่อ
น้ำจิ้มแซ่บเสียบลั่นบ้าโย่ไหมน้ำจิ้ม
ขี้ได้ก็พ่อ
เล่นบ่ได้อยู่กับลูก
เศร้า สูงไปบ่
ว้ายสูงโพด ไอ้เนี่ย
เศร้า โศกโศกา น้ำตา ตก ดังภูเขาใน อกณตอนนี้ มัน หนักหน่วงหลายเด ดวงฤดี หาทางออกบ่มี หนทางใด ตัดสินใจคิดสั้น ให้ดับดิน ปัญหามันคงสิ้น ดอกดับ ดอกดอก ดอก
พี่นางอัวมา โอ้ยหามึงก็กวนผีนางอัวออกมา
ผี สิมาผีนางอัวอีหยังหลานร้องกูกัน นี่เห็นบ่ดิ
เอา
โอ้ยมันคือเสียคือบอยู่นี่นะนะดิ อีหลาขอต้นจองใหญ่ด้วยขอเอาต้นจองใหญ่ให้ย่าดูเล่นเป็นนางอัวอีหลาร้อง
อะไรนะ
เดี๋ยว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  โอ้มึงคือพ่อมแท้
ไอ้หล่ะ
ขอเอาต้น เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเทียบขี้ไหนเนี่ย
ขอเอาต้นจวงใหญ่
ขอเอาต้นช่วงใหญ่
ในที่นี้
ในที่นี้
ทับชีวีในมือ
เฮ้ย เอา
ตายแล้วล่าสุดตายแล้วลูกตายแล้ว
พ่อ เดี๋ยวพ่อตัดไปท่อนตอนอัวล่าก่อน
กูพร้อมแล้วดิ
ไป ตัดไปทอนอัวละก่อน
ค่ะ
ปลูกไม่ให้เป็นบัว
ปลูกไหมหรือผ้า
ผูกเสียกให้เป็นบ่วงแขนคอตาย กูลองเองก็ได้
อัว
ลูกหลานซ้อมอยู่ใหญ่มากเขาสิเล่น
ตี เออ
อัวลาก่อนเด้อ ยอดดวงใจ อายคู่ ลูก
เดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ย
สมควรตาย
เอียง
งาไพ่ข่อยสิหักนี่ไหม
เอาสมมุติไหม
โอ้ยหักลงมามันเป็นเรื่องเลยได้นี่
เป็นเรื่องอย่าง
คนตายบ่เป็นอย่างนี้ว่างาไพ่หักมันเป็นปัญหา
อ้าว งาไพ่ยังไม่สิว่าสำคัญกว่ากูปะนั่นเนาะมึงงึดเถอะ
ลองเบิ่งซะแล้วสกุลจะไปค้นมาได้
พ่อ พ่อจ๊ะ
จ้า
เอาละญาเป่าสีดา
เอาเหลืออีกเพลงหนึ่งลูก
เพลงอย่าง
เพลงหยัง
เอากับกูรู้นังอ้วแหมบอกนัก
โอ้กู
เอา
ดนตรีไว้แล้ว
รู้แล้วว่า
งานนูเขาบ่ถือส่วงแล้วค่าตะ
บอแมนกูก็เห็นไปกูก็เลยรีวิวรีอย่าง
โอ้รี
ว้า ปาดที่โท อีลูกขี้ข่า สันดานหมา ลืมแม่ มึงลืมแล้วบอว่ากูเป็นแขกรับเชิญมือนี่ กูนั่งถาจนว่ากูเกาเบิดแล้ว มันเป็นจังได ฮะ มึงลืมแล้วบอว่ากูเป็นแขกรับเชิญกูนี่
เอามาอย่างนี่พอได้ฮอดเปิดตัวอยู่
มาโลดหลักกูอยากกูบ่ได้ออก
เอามันกับเขา มันเข้ากับเพลงไง
ฟังได้ก่อน
เอาพอเพลงกูรู้นะว่าจบเป็นบอแต่ตอน
เออ
นี่
ได้ยินเสียงเราออกมาอีอ้วไง
อ๋อ
เออ
นี่ตีต้น
มาดีๆมาดีๆก็ดีกับบ่ได้บอก
<laughs> ว่าอะไร
มาแบบนางเอกกับบ่ได้
เออว่าคือเจ้า
ว่าอย่าว่านางเอกถอดละเบิงดาคนปล่อยคนบ่สัน
ตะกี้ก็บ่เป็นดอก
เป็นตอนใด
เออ
เป็นตอน
อ้าว ออกมาอย่างเขาบ่ทันเปิดตัวแม่เขาบ่ทันเปิด
ย่านบ่ได้ออก
แม่
ตัว
นี่เอาไหมเอาไหมกัน
มาไหมมัด
โอ้ยจะบ่ได้หนังสือข้างนอกแม่ข่อยก็ได้เนาะ
ย่ามไหนกับย่ามนั่นเนาะ
พุ่นระเบิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องกล้องหันหลังหันหลัง
ฮะ หันหลัง
หันหลังหันหลังใส่กล้อง เอาโค้สายเกือบมาสารหลัง
เอาแล้วใส่จุดกูก็หาอันเนี้ยสารหลังมาพอกูแล้วเกือบ
เอาในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอฟังเพลงคู่อีก4ผลงานเพลง
เปิดดีๆเนี่ยให้กูมาดีๆน้ำเขาจักเทียนะเถอะ
อีหล่าเปิดตัวยาเป้าได้ป่ะลูก
เปิดได้ค่ะ
โอเคลูก
แต่ว่า
ดีๆนะหลานนะ
เฮ้ยณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญพบกับ นักร้องผู้หน้าเก่า ย่าเป้ารัศมี
ว้ายมันมาเป็นฉายานี่ได้ลูก
ฮะ
นักร้องนางเอกสาวเสียงกำมะหยี่เป้ารัศมีมณีนพ
เออ เออ
อ้าว
นรัตนา
ค่ะ
เออ